ទាញទៀតវិញ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมมาชมแม่วัวเป็นสัดนะครับ
ចាស់ហើយ
ก็คือลักษณะเบื้องต้นก็คือมีน้ำเมือกครับนี่ครับ สังเกตที่น้ำเมือกใสไหลยาวแบบนี้ก็คือวัวมีอาการเป็นสัดนะครับ แล้วก็มีเพศบวมนะครับนี่น้ำเมือกไหลยาวมากครับนี่นี่ก็เป็นวัวอาการเป็นสัด
តែ មី មីក្នោះក៏ វាតា ណាមើក វាធ្លាក់
วัวการเป็นสัดที่ชัดเจนนะครับ ดูครับน้ำเมือกยาวเลยแบบนี้นะครับ แบบนี้คือน้ำเมือกแบบ
នេះត្មង
ไม่ท้องนะครับ ก็คือน้ำเมือกแบบเป็นสัดใสนี่ครับใสขุ่นมากครับ
មី គ្នាគិនកោះណាក់ម្ដងអួយ
นี่ ดูครับดูน้ำเมือกก็เป็นวัวการเป็นสัดนะครับสำหรับ
នោះនោះ
นี่ นี่ก็ต้องจับแยกกันครับ ต้องจับแยกกันเพราะว่าคืนนี้ยังไงก็เละเทะเลย นี่
មកយាយនឹងចាប់ចោលព្រៃគត់គេនេះមើលហឺហឺហឺណាត្មង
ก็วันนี้ก็มาเรียนรู้วัวเป็นสัดนะครับ ในวัวตัวนี้นะครับ เริ่มเป็นสัดในช่วงเย็นถ้าทับตัวในช่วงเช้า ประมาณนี้
ចោលមកគ្នាព្រៃសោះជុំវិញ
หันมา นี่
ចង់ចង់មកគ្នាក្លែងផង។